อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieRun Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซลก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของมหาศึกนะคะ แห่งมังกรแห่งหุบเขาเนาะทุกคน ซึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะมีทีมและวิธีการกดเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ก็จะเป็น line up หลักนะคะ ที่เซฟจะใช้ในครั้งนี้นั่นเอง ค่ะก็ตัวแรกเลยนะคะ น้องมาล่าเนาะก็จะมีแคนดี้นะคะบวกสิบขึ้นไปนะคะ ก็จะเน้นในส่วนของโจมตีล้วนค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของมักกะลองนะคะ สาเหตุที่เซฟไม่ได้ใส่เป็นโจมตีหมดเนาะเพราะว่าตัวของมักกะลองเนี่ยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเซฟใส่โจมตีล้วนหมดใช่ไหมมันจะทำให้ค่าพลังโจมตีเนี่ยมันมากกว่าน้องตาแตงของเรานะคะพอมันมากกว่าเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับ buff ในส่วนของนกหวีดไปนะคะเซฟก็เลยจะใช้วิธีการนะคะเอาอัตรา cri เนี่ยเข้ามาผสมนะคะเพื่อให้น้องเนี่ยนะคะค่า stat ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เยอะเกินไปด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่ได้ทำตาแตงไว้แบบดาวสูงๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ค่าพลังไม่พอเนาะแบบเซฟเนี่ยสามดาวเองนะคะ ก็เลยอาจจะต้องไปลดนะคะในส่วนของตัวอื่นเพื่อไม่ให้ได้รับ buff นกหวีดแทนเองค่ะ สามารถเช็คได้จากค่าพลังโจมตีได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ใช้ตาแตงนะคะมันบังคับใช้อยู่แล้วเนาะที่คิดว่าเฮ้ยพลังโจมตีเราไม่พอนะคะพยายามเน้นนะคะในส่วนของอ่าออฟลองพลังโจมตีนะคะ แล้วก็ cool time ไปได้เลยนะทุกคนเนี่ยของเจก็จะมีอัตรา cri นะคะเข้ามานิดนึงเนาะพลังโจมตีนะคะ เป็นหลักเลยให้เปอร์สูงๆนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดตาแตงของเราเนี่ยพลังโจมตีไม่สูงมากพอนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้รับ buff ในส่วนของนกหวีดไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้สังเกตทุกๆตัวในทีมเนาะว่าตัวไหนเนี่ยมีค่าพลังโจมตีสูงที่สุด สอง ตัวนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้รับ buff นกหวีดนะคะ ทุกคนต่อมาค่ะ damage หลักของเราอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ก็เป็นในส่วนของน้องข้าวลายนั่นเองค่ะ เข้าไลน์เนาะเราก็บิวในส่วนของพลังโจมตีสูงสุดไปเลยนะคะ แล้วก็ cool time ติดเข้ามาเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ในการลง ดันอันนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าลดความเสียหายเนี่ยแทบไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะเพราะว่าชูครีมของเราเนี่ยช่วย heal ได้ทันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัว damage ของเราตายอาจจะใช้นะคะลดความเสียหายออฟลองเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมได้ประมาณนึงเหมือนกันค่ะ เอามาในส่วนของน้องชูครีมของเรานะคะ ต่อมาค่ะชูครีมนะคะของเราเนาะก็เป็น cri ล้วนนะคะเซฟจะพยายามเน้น cool time นะคะแล้วก็พลังโจมตีถ้ามีก็จะดีมากๆเลยค่ะหรือทุกคนจะลองใช้พลังโจมตีเข้ามาผสมด้วยก็ได้นะคะแต่ของเซฟเนี่ยจะเน้นอัตรา cri เยอะๆก่อนนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะในส่วนของนกหวีดเนาะพอเราใช้นะคะก็จะต้องลง buff ที่เข้าลายและตาแตงเท่านั้นนะคะอ่าอย่าลืมนะคะเช็คดีๆด้วยเพราะบางคนเนี่ยเหมือนปลุกพลังหรือปลุกดาวเนี่ยเหมือนเซฟเลยนะคะในส่วนของน้องอ่ามาก็ลองนะคะบางทีเนี่ยระวังนะคะน้องจะแย่ง buff ตรงนี้ไปเช็ค buff ทุกครั้งนะคะก่อนเล่นค่ะ เอาละค่ะต่อมานะคะก็จะไป เริ่มเล่นกันเลยนะคะซึ่ง buff ที่เซฟจะลอง test ให้ทุกคนได้ดูกันครั้งนี้นะคะเดี๋ยวพอตอนสรุปสกอร์คะแนนนะคะเดี๋ยวเรามาดู buff กันเนาะอันนี้นะคะเหมือนเซฟอาจจะแอบ ถ่าย buff ไม่ทันนะคะการกด skill นะคะเราจะไม่สามารถกดล่วงหน้าได้เนาะเพราะมันไม่มีให้กดนั่นเอง นะคะจะพยายามนะคะของเซฟเนี่ยจะพยายามใช้ตัวที่ buff cri ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยกดตัว damage เนาะหรือจะกดตัว damage ไปก่อนก็ได้นะคะแล้วก็กด buff ชูครีมมังกรลองนะคะแล้วก็ตัวของมาล่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้า buff มันได้ buff ก่อนเนาะมันก็จะตีแรงขึ้นตามปกตินะคะซึ่งตัวที่มันให้ buff เนาะก็จะมีมังกรลองนะคะชูครีมนิดนึงเนาะถ้าเซฟจำไม่ผิดนะคะ candy วิเศษเนี่ยของชูครีมมันจะมี buff ให้เพื่อนด้วยเนาะอัตรา cri นะคะหมาล่าก็ในส่วนของ cri ก็มีเหมือนกันทุกคนเห็นไหมว่า buff ฟ้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะทีมนี้ถือว่าเป็นเกือบที่สุดสำหรับที่เซฟลองเล่นดูแล้วนะเพราะว่าลองใช้ลูกพรุน ลูกพรุนไม่ทำ damage เฉยเลยแล้วแอบงงนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนถ้าสังเกต buff เริ่มเกมนะคะมันจะมีในส่วนของพลังโจมตีธาตุไฟอ่ามันก็เลยทำให้อ่าเข้าลายเนี่ยค่อนข้างตีแรงเพราะมันเป็นตัวหนึ่งที่ไปถือว่าเป็นธาตุไฟเลยนะคะ อ่าโอเคค่ะ damage ในครั้งนี้นะคะสองร้อยยี่สิบแปดนะคะทุกคนอ่า buff ก็จะมีนะคะนี่ค่ะ buff ที่เราใช้กันทุกครั้งเลยเนาะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี cri นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ทุกๆหนึ่งวิทุกๆหนึ่งวินาทีก็จะมีการเพิ่มขึ้นไปนะคะอันนี้ถือว่าเราใช้บ่อยมากต่อมาค่ะเราจะมา test สอง cool time เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical จากคุกกี้นะคะ อ่ามาลอง test กันเลยนะคะอย่าลืมนะคะลงจนกว่า buff ข้างบนเนี่ยจะเต็มเลเวลสิบหมดเลยนะคะทุกคนไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อย damage จะไม่แรงมากนะคะ อ่ะอันนี้นะคะจะไม่มีหนึ่งทุกๆหนึ่งวินาทีที่มันจะเพิ่มพลังโจมตีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น cri นะคะลด cool time แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวที่โจมตีธาตุไฟเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะคะ อ่า รูปแบบการกดเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน และสามารถเช็คนกหวีดได้เลยนะคะ มันจะมี buff นกหวีดอยู่สองตัวนะคะ บนหัวสองตัวของตัวที่พลังโจมตีสูงสุดเนาะ ให้ทุกคนสังเกตนะคะว่ามาการองมี buff นี้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีเนี่ยให้รีบเปลี่ยนท็อปปิ้งทันทีเลย นี่ค่ะ รูปแบบการกด skill ก็คล้ายเดิมเลยนะคะทุกคน หลักๆก็จะให้ดู buff แหละ แล้วก็ดูว่าเออช่วงแบบพลังโจมตีที่แบบมันจะแบบเริ่ม damage เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่จริงของเพื่อนๆเนี่ยสามารถอ่าปรับให้แรงกว่าเซฟได้เลยเนาะ ในส่วนของจำนวนดาวหรือท็อปปงท็อปปิ้งนะคะ ประมาณนี้เนาะ ของเซฟเนี่ยก็อาจจะแบบ buff อื่นๆอาจจะน้อยด้วยนะคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยไม่ได้ตีแรงอย่างที่คาดหวังไว้นิดนึงนะคะ ที่จริงมันน่าจะขึ้นสาม สามร้อย เอ็ม ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่า buff เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนที่จะทำให้คะแนนเยอะนะคะ นี่เราสามารถสังเกตนะคะ buff ซ้ายมือได้เลยค่ะโอเค นี่ก็คือภาพพลังนะคะที่ทำได้เนาะทุกคน เห็นไหมพอเพิ่มค่าไฟเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ นี่ก่อนเราจะได้ buff สักอันหนึ่งนะคะ อาจหานานนิดหนึ่งอ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูกันเนาะ คือเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่า buff นี้เนี่ยจะทำให้ได้นะคะ ค่าพลังเยอะหรือเปล่านะคะทุกคนอ่านกหวีดนะคะ จะ buff บนหัวนะทุกคนสังเกตกันได้เลยนะคะ ใครไม่ได้รับ buff หรืออะไรใดๆนะคะ อ่า โอเค บอส นะคะ นี่แล้วเซฟก็รีบกดเลยนะคะ ตัว damage ตาม นี่ ไปค่ะ ปิ้ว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 นะ โอเค อ่า ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตัวไหนนะคะ อ่า ลองพิมพ์เข้ามาดูก่อนได้เนาะ ก็มันจะมีน้องหมึกที่พอเล่นได้ แต่ damage ไม่ค่อยสูงนะคะ ทุกคน ไหนๆแบบเผื่อใครที่แบบว่า เอ้ย ทำหมึกมาแล้วนะคะ แบบ เอ้ย มักกะลองไม่มีอะไรประมาณนี้นะ ทำไมถึงไม่ใช้นักดนตรีนะคะ นักดนตรีทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าจะ buff cri ให้ก็ตาม นี่ค่ะ ซ้ายขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า damage ที่ได้นะคะ อ่า final แล้วนะคะ damage อยู่ที่ สองร้อย เอ็ม นะคะ อาจจะไม่ได้เยอะเท่า อ่า buff อื่นนะคะทุกคน นี่นะคะ ถือแบบว่าเผื่อใครกำลังตัดสินใจ เฮ้ย เอา buff อันไหนดี หรือแบบ buff อันนี้ดีหรือเปล่านะคะ บางคนก็แบบ สุ่มๆกันไปอะไรอย่างงี้เนาะ ของเซฟก็สุ่มนานเหมือนกันเนาะกว่าจะได้รับ buff นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มความเสียหายเพื่อนร่วมทีมนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินาที เพิ่มความเสียหายนะคะ critical คุกกี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตรา cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูกันนะคะ buff นี้แอบค่อนข้างสวยงามมากๆ เดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ แต้มจะเยอะหรือเปล่า ที่จริงคิดว่าพลังโจมตีธาตุไฟก็แอบดีเหมือนกันนะ โอเคค่ะ อ่า กดเหมือนเดิมเลยนะคะพี่เซฟชอบกดมากระลองก่อนเนาะ แบบเอา buff ก่อนนะคะ เออ ตัว damage จะได้รับ buff แล้วก็เออได้อย่างคุ้มค่าในการใช้หนึ่ง skill นะทุกๆครั้ง โอเค อ่า นะคะ ค่อนข้างสวย ติด cri อ่า ติด cri ค่อนข้างแรง อ่า ติด cri กันตลอดเลยนะคะ ถ้าทุกคนดู skill เนาะ ที่ damage ที่ทำได้นะคะ อ่า มี cri ตลอด โอเค สวย buff cri อ่า อย่างน้อยก็ buff ให้เข้าลายก่อนได้เลยนะคะ อ่า ชูครีม ปึ๊บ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  ทุกตัว buff อ่า พอดีค่ะ สวย เหมือนอันนี้นะคะ น่าจะ damage สวยประมาณหนึ่งเลย โอเคนะคะ อ่า ขึ้นหลัก สองร้อย แล้วนะคะ อ่า skill ได้อีกรอบหนึ่ง นะคะ สองสอง อ่า รีบเอานิ้วกด skill เพิ่มเติมด้วยก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีเนี่ยมัน run แล้วมันหน่วงเนาะ มันหน่วงหนึ่งวินาทีนะคะ ก็เอานิ้วจิ้มจิ้มกดเพิ่มไปได้เลย โอเค นะคะ ก็ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะคะ อ่า damage ยังคงเป็นตาแตงอยู่นะคะ แล้วก็มาลาก อ่า ถือว่ามี damage ให้เราด้วย ต่อมาค่ะ อีกหนึ่งทีมนะคะ ที่ อ่า หนึ่ง เขาเรียกไง หนึ่งเซตของ buff ดีกว่าที่จะ test ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลด cool time สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายให้เพื่อนร่วมทีม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินาทีนะคะทุกคน อันนี้ที่จริงถ้าลด cool time เป็น อ่า พลังโจมตี cri เพิ่มพลังโจมตี cri เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่สวยแล้วก็แจ่มเลยนะคะ โอเคบอส อ่า แจ่มแมวนะฮะ นี่สกิลไป ซ้ายขวานะคะ โอเค
ใจให้ดีเจ้าหนู
โอเคค่ะ เจลลี่อุสนะฮะ ของน้องชูครีมของเรา อ่า โอเคค่ะ damage จบไปที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะคะทุกคน ก็โอเคค่ะ ถือว่าเผื่อใครที่จะแบบเอา top ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าได้เลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ แต่ละ top เนี่ยค่อนข้างแบบว่า damage ขยับกันมากๆเลยเนาะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ มาลองลงนะคะ กันดู นะคะ ทุกคน คือมันแบบว่าแอบ challenge นิดนึงเนาะ แล้วก็การที่จะเจอดันนี้นะคะ จะต้องผ่านในส่วนของหมวดเนื้อเรื่องเนี่ยมาเรื่อยๆจนถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ทุกคนอ่าโอเคค่ะ เผื่อใครเนี่ยจะลองเอาไปลองเล่นกันดูนะคะ แล้วลองเปลี่ยน buff กันเรื่อยๆนะคะ แต่ทีมนี้ถือว่าโอเคที่สุดแล้ว ไม่มีตัวไหนนะคะ ลองสามารถสอบถามกันมาได้เลย จะเน้นนะคะ ตัวที่ให้พวก buff cri ก่อนเนาะ เพราะเราจะเน้น damage สองตัวหลักๆนะคะ เข้าลายกับตัวของตาแตงค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย